สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันต่างสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณครูน้ำอีกเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆ ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรม การพับสีแปลงร่างนั่นเองค่ะ เด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนี้กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ กระดาษ สีน้ำ เด็กๆ ก็ได้ทราบถึงวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนี้กันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูขั้นตอนการทำกิจกรรมนี้กันได้เลยค่ะเด็กๆ
ขั้นตอนการทำให้เด็กๆนะคะนำกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาพับครึ่งในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆพับตรงแล้วให้เด็กๆคลี่กระดาษ เอ สี่ ออกในลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นนะคะให้เด็กๆใช้สีน้ำค่ะ หยดได้ตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยดสีน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษแล้วก็ทำการรูดแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกกระดาษออกมานะคะ เด็กๆนะคะสามารถหยดสีน้ำลงบนกระดาษนะคะ ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลย โดยวิธีการหยดสีน้ำของเรานะคะ ก็คือเราจะหยดแค่ฝั่งเดียวค่ะ ให้เด็กๆนะคะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เด็กๆนะคะสามารถตกแต่งชิ้นงานของเด็กๆนะคะ ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ผลงานของคุณครูน้ำในวันนี้นะคะ ก็คือผีเสื้อนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยากเกินไปไหมคะเด็กๆ ค่ะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูน้ำนะคะ จะมอบหมายให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆทำกิจกรรมการพับสีแปลงร่างนี่แหละค่ะ เด็กๆนะคะสามารถทำเป็นแมลงชนิดใดก็ได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะตกแต่งให้สวยงาม เมื่อเด็กๆทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ